สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะครับ นะฮะสภาพคนป่วย ต้องมาทำคลิป <coughs> นะครับอาจจะมีเสียงไอบ้างนะฮะไม่ว่ากันนะครับก็ วันนี้นะครับกิจกรรม ตัวเล็กแต่ร้ายนะครับก็จะเริ่มตอน 10 โมง นะครับ ก็จะมี quest ให้ทำ นะครับก็หลัง 10 โมงหมุนเสาก็จะได้ quest นะฮะใครขาดตัวไหนก็ลองดูนะฮะ quest แรกนะครับก็คือจับโปเกมอนที่แตกต่างกันนะครับ5ตัวแตกต่างกันนี้ก็ต้องแตกต่างกันทางสปีชีส์ด้วยนะฮะ เช่นจับอะไรดี จับแมลงหนอนจับจิกุงนะฮะจับบาบาบาที่แตกต่างกันนะครับ ไอ้เบอร์มี่นี้มันถือเป็นสปีชีส์เดียวกันนะ ก็จะได้ลุ้นว่าคุณจะได้เบอร์มี่ ทั้ง3ตัวนะปอกไม้ปอกแมลงปอกไม้ปอกพืช นะฮะปอกขยะนะฮะ IV 100นะฮะจะอยู่ที่209นะครับถ้าคุณทำ quest เสร็จได้209 100แน่นอนนะฮะ แต่ก็ทำ quest เสร็จก็เช็คได้เลยล่ะนะครับ แล้วก็ถ้าโยนบอลเข้า night 10 ครั้งนะครับ เข้าเยี่ยม10 ครั้งนะฮะเข้าเยี่ยมนี่ไม่ต้องมาเยี่ยมผมนะไม่ <laughs> โว้ยอย่างจะเล่นมุก <coughs> โอ้ยโยนบอลเข้าใน10 ครั้งนะครับก็จะได้เจ้าจิกุ่งเนี่ยนะฮะนิมเบิลนะครับ ลุ้น shiny ด้วยนะเพราะว่าเขาเพิ่งปล่อย shiny เป็นตัวแรกนะครับ Max CP อยู่ที่253นี่คือ IV 100ของเขา ฟักไข่1ใบนะครับก็จะได้เหมือนกันนะครับ IV เหมือนกันเลยนะครับ IV 100ก็คือ253รวมถึง Power Up Pokemon 10 ครั้งนะฮะก็คือเพิ่มพลังโปเกมอนนั่นเองนะครับ แล้วก็ยังมี Exclusive ไม่ใช่ Exclusive Time Research นะครับ ตัวเล็กแต่ร้ายนะครับ จะมีทั้งหมด <coughs> 3 step นะครับ step แรกนะครับ <coughs> จับโปเกมอน5ตัวนะฮะจะได้จับโจติกนะครับโยนบอลเข้า night นะครับ10 ครั้ง จะได้จับเจ้านี่ เทดบัฟนะฮะหัวไอ้นี่ <coughs> หัวหลอดไฟ Complete Three Field Research Task นะครับก็คือทำ quest จากการหมุนเสาครบ3ครั้งจะได้จับไทนาโมนะครับ reward ใหญ่จะได้เบอร์มี่เพนนะครับ XP 500นะบอลแดง15ลูก step ที่2 จับโปเกมอน 5 ตัว นะฮะ จะได้จับจิกุ่ง นิมเบิลนะฮะโยนบอลเข้าเกรด10 ครั้งก็จะได้จับเหมือนกันนะฮะ Complete Field Research ก็คือทำ quest จากการหมุนเสา 5 ครั้ง นะก็จะได้จับเช่นกันนะฮะเจ้าจิกุ่งตัวนี้เก่งนะ PVP ลีกแมลง reward ใหญ่จะได้เบอร์มี่ทรายปะแซนดี้ นะฮะ แล้วก็ XP 1,000 ลูกบอล 15 ลูกนะฮะ แล้วก็จับโปเกมอน10 30 ตัวพูดง่ายๆก็จะได้จับลุ้นเจ้านี่นะฮะจิกุ่งเนี่ยแล้วก็ reward ใหญ่ยังไม่รู้ว่าอะไร นะครับก็น่าจะได้จับตัวนี้ละมังนะฮะ XP 1,500 แล้วก็บอล 15 ลูกนะครับ นอกจากนั้น ก็ยังจะมี Collection Challenge นะครับ Collection Challenge ก็ เนี่ยฮะ ให้จับเบอร์มี่ให้ครบ 3 สีนะครับแล้วก็ได้รางวัลเป็นจิกุ่งนิมเบอร์ นะฮะ reward ใหญ่จะได้สลัด 1,000 นะฮะแล้วก็แน่นอน นะฮะ shiny ตัวใหม่ออกตัวเขียวๆเนี่ยนะครับ เจ้าร่าง2โลกิกเนี่ยก็ PVP ได้ดีนะในลีกแมลงนะครับแล้วก็ข้อมูลเป็นมาจากเว็บลีกดักนะครับโอเคนะฮะก็ประมาณนี้ครับ <coughs> นะฮะ ก็สำหรับใครที่รอไลฟ์นะครับตีบอสนะฮะผมต้องขออนุญาตน่าจะเป็นถ้าเป็นไปได้ก็น่าจะเป็นวันพรุ่งนี้นะ จะมาไลฟ์ตีบอสกันนะฮะ คอยติดตามด้วยละกัน นะครับสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนสวัสดีครับ